สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ่าวไผ่เมืองหนองบัวคือเก่า
ผมบ่าวสกลคนกูเก่าเด้อ
ไปมื้อนี้ยังก็ <laughs> อยากกินยังก็อยากสั่นยัง
มื้อนี้วันหยุดนะมันมีหยังเฮ็ด อยากกินตีน ตีนก็เลยบ่าวไผ่ก็เลยแถมปลาหมึกมาให้
อืมเอา
ก็เลยตำใส่หมกพริกแห้ง
อ่าโฆษณาให้ <laughs> แสบใส่ <laughs> โฆษณาแสบใส่ให้เพิ่น
บ่ผิดให้ปาดคอได้พี่น้อง
เอา มาลุยกัน
แต่ว่าซิมซิมหลายรอบแล้ว
อืม
ซิมหลายรอบแล้วเผ็ด
ตอมจากบาท
เดี๋ยวเปิดตองมานะ ให้เปิดตองจักบาทจังหวะมันจังติด ขออนุญาต
พอดีกลับมาไวมื้อนี้ <laughs> กลับมาแต่หัวเวียนน่ะนะ
อืม
เลิกงานแต่หัวเวียนก็เลยต้องจัดจักหน่อย
มักแก้มเลยนะ อยู่ทั้งภูหัวภู หมักลิ้นไหม
ทีมงาน
หมักลิ้นไหมเขาเอิ้นแล้วก็
พีกาพีกา
เพกา
อืม แซ่นี่เขาแซ่น้ำเกลือดิ
เพกาต้นหอมหอมเปรย์ หอมป้อม
อืม
ตั้งโอ
เอาไปใส่ตังอูน้ำเจีย
บ่ใส่แล้วกินกับรส
เอา
ลืมใส่เด้
เอาสามสองหนึ่งลุยบัดนี้
ลุยเด้วันนี้
บ่น้ำใจ
เดี๋ยวสดน้ำนะคำเตือน
อืม อืม กรอบปะเนาะ
หัวกุ้งเนี่ย อืม
ต่อ เบิ่งแม่งอันนี้
ตีนมันมันเนี่ย
หืม
ตีนไก่มันวะ
อืม
เอาหน่อยให้เธอ
มา
ไปกินได้เลย
กินแต่เห็ดหูช้าง
มัน มันเป็นเพชรถาดดอก
บ่ถึงถาด
มันมันมาก
กรุบดีดีน่ะ
ผักขี้ริ้วกินโน้กูผักขี้ริ้ว
อืม อืม กินยำใดก็แซ่บยำนั้น
ห่วย เมนูประจำช่องในแนวต่ำ
เมนูประจำ <laughs> มันไงขี่รถไปตำเขา
ๆอืม
<laughs> อันนั้นก็ตำคือกัน
เมนูต่ำนะ
พอดีบ่เผ็ดว่ะ ปลาแดกยัดใหญ่คนจนเด่นนะ
อืม บอกว่าจะสดก็ต้องสดด้วยกันเนาะ
อืม
ขากเลย ต้องมากินข้าวเช้าเอ้ยเนี่ย
อืมแสบท้องยาวๆ อืม
เรื่องอื่นมากกันยังหาโทรศัพท์เลย
น้ำเส้นครับพอดีเนาะ ลืมซื้อว่ะ ตำจีน ที่แรกว่าจะตำจีนอย่างเดียวล่ะ เห็นปลาหมึกมันถือกันเลยซื้อมา
ก็แบบ
สองร้อยสิบบาท
อ่า ถ้ากินเข้าไป
บ่ขมเนี่ยบ่คือของบ้านเฮาเด้ เขาเจ้าใส่ปุ๋ยบ่วะ
มันอ่อนว่ะ
ทีมงานกับมาหลายคน <laughs> ว่าจะได้กินเนาะ
หนาเพิ่นเด้
อืม อืม
อ่าขับปุ่นตรงนี้เนาะ
อืม ลืมซื้อมาเมื่อเช้า ฝากแฮง เขาเจ้าวันนี้ไหม เขาเจ้าวันเฮ็ดสัมภาษณ์อยู่นะเฮ็ดต่อหม้อ แล้วรถมันอัง
ต้องมาขึ้นมอเตอร์เวย์เหมือนกันมา
เฒ่าแล้วบ่เนี่ย
ใส่เอ็มเท่า
อืม
เท่ามันมีเม็ดเด้อ มันมีเม็ด
ก็ว่าบ่เผ็ดคือซูซ่าใช่บ่
ไว้ต้องเอามาเปิดเตาจังหวะกันนะ มันคือเผ็ดคือแหละ
น้ำตาแตกน้ำตาแตนโอ้
โอ้ แก้มสั่นบุบๆเลยวะ
ไผว่าบ่เผ็ดบัดนี้ คำแดงคือบ่เผ็ดอันเนี้ย
ตรงนี้กินน้ำซ่ากันยังซื่อๆอยู่บัดนี้ เท่านั้นใส่กระเทียมดองเนาะ
มีแต่น้ำมัน มองตรงว่าเผ็ดแห้ง
เรื่องส่วนหน้าน้องเพชรป่ะ
สู่ไก่ขนมปลาเขาไม่ได้เนาะ
อืม
ทั้งกินทั้งมันอ่ะนะ มันยังนำอีกมั้งวะ
แม่นอยู่วะ หอมกับเพชรบ่เนี่ย
แห้งหอมแห้งเผ็ด จากหอมจากเผ็ดเอาไปเนี่ย ที่เรียกว่าบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนวะนะ อืม นำแม่งอันนี้อีกจักบาทกันนะ คือว่าสะใจเลย
ขาดสตอเนาะ เพชรกับโทษก็เอาหนาว มันเถอะขาย อืม ว่าอยู่
มันเกี่ยวกันดอก
มันกับเพชรคาเนาะวะ
พริกมีเครื่องโลกับใส่เครื่องโลเนาะ
สร้างดีด้วยนะ โอ้ขนาดที่หั่นเลยวะ
บ่หัน บ่ได้ฟิว
ตีนเต็มปากเลยเลย
อืม เขา เต็มตี
มันมาเต็มตีนแล้วเต็มปากเลยเนี่ย
อืม
นี่ตัวภูมิเม็ด มัน โอ้ เอาเรื่องตัวนี้นะ
นะครับ เขาเอิ้นว่าเผ็ดตายบ่เอาเรื่อง เผ็ดบักคัก
ครับแกมนะพี่น้อง ปีไม่ให้แหละ
จัดไหม
หนาวหนาวเออ
ปีใหม่จัดอีก เดี๋ยว เฮ็ดสามชั้นแดดปะเนี่ย
ปีใหม่สิไปลงมวยสองตัวเฮ็ดหนังเฮ็ดมาฝาก
ส้มตีนวะ อยากกินส้มตีนวะ
เฮ็ดบ่เป็นอยู่แล้ว
ซื้อตัวไอ้บ่าวแดงเป็นขายอยู่
และแปดตีนที่เหลือเขาได้สัน แปดตีนที่เหลือ ฝากว่าแดงเฮ็ดขาย
ว่าสิลองซื้อมากินดู ครับที่เจือดดีวะ เขาเจ้าขายอยู่ใน Facebook กับ TikTok YouTube ครับ
ตามมาคักเลยสมมติว่าตีนง่วนน่ะ
แต่ว่า กิน กินนี่แหละ
ตามนี่ไหม
เนาะ
โอ้หนังตากระตุกเลยวะ ขออนุญาตใส่มือได้ไหม
อันนี้บ่กินเผ็ดหลาย ไอ้กินเผ็ด กินน้ำกันมาเนี่ย เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดถาดแบบว่า เป็นช่องเผ็ดหลายกับเผ็ดหน่อยนะ
ว่าเลย หน้าไม่ไหลหัวกัน
หมดแล้วเสื่อมเลยเนี่ย เฮ็ดเป็นช่องเลย
ซื้อฐานเด้ ถาด
ไอ้ถาดหลุมมันอาหารโรงเรียน
ไปโรงเรียน
อืม
สำหรับห้องต้องเฮ็ดพิเศษ นี่ละ
กับมันแหนมแหนมหมูมีร้อยก็แซ่บเด้
แซ่บเนาะ แต่ว่ากินตอนเย็นไหม
ต้องกินตอนเมา
นี่นะ
เคยกินในเห็ดหูหนู เกิดมา อยากกินเห็ดหูช้างเนาะ
กินได้บ่ล่ะ
โอ้ย ครับกินแน่
ฮะ มันไม่ค่อยไม่เผ็ดอะ
หืม ส่วนน้ำที่แหลกว่าเผ็ดว่ะพี่น้อง
มันจะเผ็ดจังได ตอนรับรสมันเขาได้เปิดอะ
เอาพริกออก <laughs> มันพริกเต็มใส่อยู่ <laughs> ว่ามันไข่ <laughs> ว่ามันไข่ปลาหมึกบ่แม่นนี่แดง
นั่นแหละ มันนี่ไม่ได้ออกกำลังกายเด้ การระบายทางผิวหนังเนาะ
ๆเนี่ยแตกซะๆเนี่ย
อืม แค่ขาครับลาหยุดมือนึงเนาะ
อืม
อืม มือนี้ขอลาหยุดเนี่ย
เอาพริกออก กินเผ็ดบ่ได้พี่น้องนะ กินได้นิดหน่อย บางพริกแห้งมันเผ็ดแห้งเนี่ย
โอ้แล้ว หน้าซาบุบๆเลยว่ะ
กินผักกับบ่ได้บะเหนียว เผ็ดแห้งเหงา